ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 7 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง พระองค์กำลังเสด็จกลับมาพร้อมกับเสียงตะโกน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 4 ข้อที่ 16 ถึง 18 คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเขาซึ่งยังมีชีวิตอยู่ ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด พี่น้องคะ ฉันตั้งหน้าตั้งตารอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งก็คือการถูกรับขึ้นไปของคริสตจักรอย่างมาก ฉันหวังว่าคุณก็เหมือนกัน การเสด็จกลับมาของพระองค์มาพร้อมกับเสียงตะโกน ด้วยเสียงของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตร พระองค์กำลังมาด้วยเสียงดัง ฮาเลลูยา นี่จะไม่ใช่การตะโกนธรรมดา มันจะดังมากจนคนที่ตายแล้วในพระคริสต์ คริสเตียนทุกคนที่ตายไปแล้ว จะได้ยินและเป็นขึ้นมาจากความตาย พระคัมภีร์กล่าวว่า คนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นเหล่าที่ยังมีชีวิตและยังคงอยู่จะถูกรับขึ้นไปพร้อมกับพวกเขา เพื่อพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในอากาศ พระองค์จะรอเราอยู่ในอากาศ และพระคัมภีร์กล่าวว่าเราจะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดไป เสียงตะโกนนั้นทำให้ระลึกถึงเรื่องราวในยอห์นบทที่ 11 พระเยซูทรงตะโกน และคนที่ตายแล้วที่ชื่อลาซารัสออกมาจากหลุมฝังศพ เมื่อตรัสอย่างนั้นแล้ว พระองค์ทรงร้องเสียงดังว่า ลาซารัสออกมาเถิด คนตายนั้นก็ออกมา มีผ้าพันมือและเท้า ยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 43 ถึง 44 ถ้าพระเยซูไม่ได้ทรงเรียกชื่อเฉพาะลาซารัสให้ออกมา คนตายทุกคนจะได้ยินเสียงตะโกนของพระองค์และออกมาจากหลุมฝังศพ แต่พระองค์ทรงเจาะจงและตรัสว่า ลาซารัสออกมาเถิด พระองค์กำลังจะตะโกนอีกครั้ง และเมื่อพระองค์ทรงทำ เฉพาะผู้ที่ได้ดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ก่อนที่พวกเขาจะตาย และพวกเราที่ดำเนินชีวิตเพื่อพระองค์ตอนนี้เท่านั้นที่จะได้ยินในเวลาแห่งการถูกรับขึ้นไปของคริสตจักร วันนั้นจะมาถึง คุณพร้อมไหม ทั้งหมดมีไว้เพื่อสิ่งนี้ นั่นเป็นเหตุผลที่เราผลิตและแจกจ่ายพระวจนะแห่งความจริงไปทั่วโลกในทุกภาษา นั่นคือเรากำลังเตรียมประเทศต่างๆสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ เราต้องการเข้าถึงชายหญิง เด็กชาย และเด็กหญิงทุกคนบนโลกนี้ด้วยข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติ แล้วที่สุดปลายจะมาถึง มัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 14 เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ช่างเป็นวันที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริจริงๆ เมื่อเราทุกคนได้เห็นพระเยซู ขอบพระคุณสำหรับสิทธิพิเศษ ของการถูกรับขึ้นไป ร่วมกับธรรมิกชน เพื่อพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในอากาศ พระคริสต์ทรงพระชนอยู่ และครอบครองอย่างเปี่ยมไปด้วยพระสิริในแผ่นดินโลก ผ่านทางข้าพระองค์ ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมารอบที่สอง และวันนั้นจะมาถึง แล้วคุณพร้อมไหมคะ นี่คือเหตุผลที่คุณควรประกาศข่าวประเสริฐ และเตรียมทุกคนให้พร้อมสำหรับการเสด็จกลับมาของพระองค์ค่ะ คุณต้องเข้าถึงชายหญิง เด็กชาย และเด็กหญิงทุกคนบนโลกนี้ด้วยข่าวประเสริฐของพระองค์นะคะ เพราะเมื่อข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านี้จะถูกประกาศไปทั่วโลก ให้เป็นคำพยานแก่บรรดาประชาชาติแล้ว ที่สุดปลายก็จะมาถึงค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซูเข้ามาเป็นพระเจ้าในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์